3x ปกติเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยกับ 3x ที่มันโหดที่สุดในโลกก็ว่าได้เนี่ยมันเป็นยังไง depth แม่งแบบระเบิดระเบ้อเลยถ่ายดอกไม้คือดอกไม้หลุดออกมาจากฉากเลย
แบบ pop-up เลยเหรอ
ใช่เลนส์คือเรียกว่าเกรด pro ได้เลยสำหรับช่างภาพแต่ข้อเสียของเขามีไหมมีนะไม่สามารถใช้ tele macro ได้
ในโหมดเกมมีโหมดเพิ่ม frame rate ขึ้นมาอีก โหมดเกมเนี่ยมันจะทำให้ 60 นั้นน่ะลื่นขึ้น คือผมลองเล่นแบบโอ้โหยาวนานมากครึ่งชั่วโมง ผมบอกเลยว่าภาพที่ได้ไม่ว่าคุณจะเอาไปทำ quest รายวัน ลง dungeon ลง Abyss ลื่นหมดเลยครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป้
สวัสดีครับพี่
อะไรของมึง
พัสดุมาส่งครับพี่
ฮัลโหลครับพี่เดี๋ยวมีพัสดุไปส่งครับผม
วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ HONOR Magic 7 RSR
Porsche Design
ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้คลิปนี้เป็นการนั่งคุยเล่นๆหรือละเอียด
จริงๆสบายๆดีกว่าเพราะว่าจริงแล้ว
โอเค
Porsche Magic 7 RSR Porsche Design เนี่ย
ไม่เข้าไทย
ไม่เข้าไทยอาจจะเข้าก็ได้นะเพราะว่าจริงๆเราเคยมีในอดีตอะที่มี
แน่นอน
Porsche Design ที่เป็นสมาร์ทโฟนเข้ามาขายในบ้านเราแล้วด้วย
ครับ
แต่ว่าผมอยากให้คุณเนี่ยได้ดูไว้ก่อนที่จะมีรีวิว Magic 7 บ้านเราเพราะว่า 7 RSR เนี่ยมันจะปล่อยที่เมืองนอกก่อน
ครับ
แล้ว RSR กับ 7 เนี่ยมีความคล้ายๆกันอยู่มีความแตกต่างกันที่ผมเห็นนะถ้าไม่นับดีไซน์ก็จะมีแค่เลนส์
อืม
tele ที่มีการเปลี่ยนเรื่องของความละเอียดแล้วก็รูรับแสงแต่หลักๆอ่ะคล้ายๆเดิมเราเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นมือถือแบรนด์
ครับ
Honor เท่าไหร่แม้ว่า
ใช่
Honor จะเป็นสมาร์ทโฟนแบรนด์แรกในชีวิตผมก็ตาม <laughs> แต่ว่าพอไม่ค่อยได้รีวิวเนี่ยเราเองก็อยากจะ follow ว่าตอนนี้ Honor เขาไปถึงไหนแล้ว
ผลิตภัณฑ์เขาเปิดตัวไหนบ้าง
ใช่ทีนี้ตัว HONOR Magic 7 RSR ถ้าเรากางสเปคขึ้นมาเอาแก่นหลักเลยนะอย่างเช่นตัว
ครับ
CPU ตัวหน้าจอตัว
อืม
RAM ตัว ROM ตัวแบตตัว fast charge การกันน้ำกันฝุ่นพอร์ตการเชื่อมต่อทุกอย่างเหมือนกันเลยกับ Magic 7 กับ 7 Pro ที่กำลังจะเปิดตัวในไทยในอีกไม่กี่เดือนนี้จริงๆเราเรียกว่าเป็นหลักวันเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ HONOR Magic 7 อยู่ก็ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจได้แล้วก็มีเกมทดสอบอยู่ที่ในช่อง
อืม เกมจ๋าครับผม
ทำไว้เยอะไหมกี่เกมคุณ
6
6 เกม
อันนี้คือที่มันเป็นเครื่องนอกเนี่ย6แล้วนะ
แต่ว่าเครื่องนอกเนี่ยที่เราได้มานี่ก็มีความแปลกเหมือนกันปกติแล้วเวลาเราซื้อมือถือเครื่องนอกมาเล่นเนี่ยนะครับปัญหาของเราเลยนะหนึ่งการใช้งานพวก
อืม
Google Play เนี่ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ตัวนี้สำหรับส่วนตัวผมอะแทบจะไม่ต่างโดยช่องยิ่งครับเวลาเราใช้งานกับพวก AI ทั้งหลายเลยอะที่แม่งแบบไม่ต่างเลยกับเครื่องศูนย์ไทยเพราะว่าผมมีตัว
ครับ
Honor 200 Pro อยู่ความใช้งานแบบว่าสลับแอปเปิด2หน้าจอเปิดหน้าต่างย่อยไม่เหมือนกันเลยรวมถึงตัว AI ที่มาจากเมืองจีนอะ
ครับผม
แม่งได้เหมือนกันก็เลยแปลกเหมือนกันเรื่องนี้
ของดีเลยแหละ
หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมของแบงค์เกมที่มันชอบมีปัญหากับเครื่องจีนคือ
ครับ
PUBG
อืม
เป็นไง
PUBG ได้120 ไอ้ spoil เลยนะ
เนี่ยกูงงมาก
spoil เลยนะ
เนี่ยกูงงมากว่าแบบเฮ้ยเล่น PUBG 100ได้ยังไงวะ
คือปกติเนี่ยถ้าเป็นการติดตั้งแอปที่ผ่านการ .apk มาหรือว่าการโหลดผ่าน Play Store ที่
ไม่ใช่ของแท้
ไม่ใช่ของแท้มันมีโอกาสที่จะได้ 120 เนี่ยน้อยมาก แต่รุ่นนี้พิเศษสุดคือไม่ใช่แค่ 120 เฟรมนะครับแต่ว่าคุณยังได้โหมดเกมที่สามารถเพิ่ม
ครับ
frame rate ได้อีก โอ้โห
บ้าบอจัดอะก็เลยรู้สึกว่ามันสามารถที่จะเอามาทำคลิปเล่าหลังใช้งานให้ได้ฟังว่ามันใกล้เคียงกับของที่จะเข้าไทยเร็วๆนี้นะแต่ว่าทางนี้นะครับบอกก่อนซอฟต์แวร์ที่เราเล่นเป็นซอฟต์แวร์จากเมืองจีนแล้วคือเป็นเวอร์ชัน
ครับ ใช่
China แล้วก็เครื่องที่เราเล่นเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับเครื่องที่แบบขายจริงซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันคือตัว
ถูกต้อง
Limited Porsche Design
อืม
RSR ซึ่งราคามันจะแพงกว่าตัวปกติอยู่ประมาณแบบ2เท่า Honor โดยปกติถ้าเป็นเรือธงก็ประมาณแบบ 29,000 30,000ต้นใช่อย่างตอน
Magic ใช่ไหม
Magic 5 Pro ที่เรารีวิวกันไว้อะ
ครับ 29,000
ตอนนั้นผมซื้อมา 89,000แล้วก็ของแถมคือตอนนั้นมีตู้เย็นมีทีวีด้วย
อืม
ซื้อที่ซีคอน
โอเค
นะครับก็ไอคนที่ไปจองอ่ะแบบว่า Early Bird อ่ะแม่งได้ตู้เย็นทีวีกูไปเดินผ่านแล้วกูซื้อตามกูนึกว่าจะได้
เออ ไม่ได้
ไม่ได้นะครับดังนั้น
ต้องเป็นคนจอง
ถ้าเกิดว่าจะซื้อมือถือของ Honor แนะนำให้ช่วง
ครับ
Early Bird ของดีนะ ครับ
Early Bird นี่นอกจากจะได้ของแถมเยอะราคายังได้ส่วนลดด้วย
ก็เป็นอีกหนึ่งเรือธงนะที่ผมรู้สึกว่าปีนี้น่าจะสนุกเพราะว่าฝั่ง Samsung เองก็เอาเรื่องฝั่ง iPhone เองก็เอาเรื่อง
อ่า ครับ
vivo ก็เอาเรื่องเฮ้ยตอนนี้จะเอาเรื่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเปิดมาที่ประเด็นแรกครับแบงค์
ยังไง
การใช้งานทั่วไปการใช้งานทั่วไปสำหรับผมที่ไปเจอมานะหลักๆเลยที่อยากจะต้องบอกไว้ก่อนคือจอของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นจอแบนที่เราต้องบอกแบบนี้เพราะว่าในปี
ครับ
2025 เนี่ย iPhone จอแบน
จอแบนครับ
Samsung จอแบน Oppo มีจอแบน
แฟลตหมดแล้ว
vivo มีจอแบนที่เป็นเรือธงแต่ว่าขายที่เมืองนอกไม่ขายไทยเหมือนกัน
ครับ
Honor เนี่ยผมเองก็แบบลังเลอยู่ว่าเขาจะทำจอแบนปะวะอาจจะมีแบบตัว Magic 7 ธรรมดาที่เป็นจอแบนละมั้งไม่รู้แต่ว่า
อืม
7 Pro ที่ผมดูมาในเมืองนอกอ่ะก็เป็นจอ curve สี่ด้าน
ครับ
เหมือนกับ 7 RSR ถ้าคุณกำลังมองหาเรือธงที่เป็นจอแบนอยู่อ่ะตัวนี้ไม่ได้เป็นจอแบนตัวนี้เป็นจอ curve
แต่ในความ curve ของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะมาก
นิดเดียวเป็นแบบ micro curve อ่ะ
อ่ะนิดแบบนิด จริงๆ อ่าใช่
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกแบบความแข็งแกร่งของหน้าจอ
ครับ
ที่หลายๆคนแบบ concern กันว่าแบบเฮ้ยจอโค้งจอมันต้องแบบพังง่ายแน่นอน
อืม
ตัวนี้เขามีการเคลือบนะครับเป็นที่เป็นแบบว่า nano crystal ของเขาอะทนกว่าปกติเนี่ย10 เท่าดังนั้นเผลอๆเอาจริงนะถ้าไปหล่นทับแข่งกันกับพวกแก๊งจอแบนนะว่าเผลอๆทนกว่าจอแบน
เออดูได้จาก Honor ที่เปิดตัวเมื่อประมาณปีที่แล้วแต่ละตัว
9C 9B
เก้า โอ้โห
แม่งเอาไปทุบกันแบบตึ้งตึ้งตึ้ง
จออย่างโหดอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
ก็เป็นว่าอุ่นใจได้เรื่องความทนแต่ว่าไอ้ feeling การใช้งานเนี่ยอันนี้อยู่ที่ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบแล้วแต่อย่างหนึ่งที่ confirm ได้เลยนะจอใหญ่สว่างเต็มตาแล้วก็ความพิเศษของแบรนด์
ครับ
Honor ในเรื่องของตัวหน้าจอคือจอ
อืม
OLED ของเขาเนี่ยเป็น OLED แบบ LTPO ที่มีค่า PWM สูงมากสมาร์ทโฟนโดยปกติเนี่ยนะครับถ้าเป็นพวก
อืม
Samsung iPhone อะไรเงี้ย PWM จะอยู่ที่ประมาณ 480 ประมาณเนี้ยก็คือไม่เกิน
ครับ
500 หรือเทียบๆหน่อยพวก Oppo Vivo Realme พวกนี้ก็ประมาณแบบ 2,000 3,000 นี่โอ้โหแทบกราบแล้ว Honor ครับตั้งแต่ gen ที่แล้วแล้วอย่าง Magic 6อ่ะน่าจะเป็น 4,200 นี่แหละคือแบบโหดมากและผมเคยทำให้ดูไปแล้วนะครับในคลิป preview 6 RSR ตัวละ 80,000 เมื่อปลายปีที่แล้วเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเวลาเราอยู่ในที่มันแสงน้อยแล้วการกระพริบที่มันเกิดขึ้นอ่ะ 4,000 กว่ากับไอ้พวกหลักร้อยอ่ะมันต่างกันเยอะนี่มันห่างกันเป็น
ครับ
10 เท่าดังนั้นผลที่ได้คือเวลาเราเล่นมือถือไปนานๆนะแบงค์ดวงตาของเราจะไม่เมื่อยล้าแบงค์กับเราอยู่หน้าจอมือถือทั้งวันถ้ามันได้
จอมือถือ
protect ตาเราสักหน่อยนึงอ่ะมันก็น่าจะดี
อย่างน้อยจอที่มัน protect ตาเราเนี่ยมันทำให้เราตาเราล้าน้อยลงเนาะ
ถูกแล้วก็มีมาตรฐานรองรับนะครับไม่ได้แบบว่าซีซัวพูดขึ้นมานะก็มีแบบว่าพวก SGS อะไรเงี้ยมา certify ให้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ที่ผมชอบมากๆนะส่วนตัวผมในการใช้งานทั่วไปนะ
ครับผม ให้ผมเดาไหม
อะไร
ลำโพง
ถูก อะไรเนี่ย
สุดยอด
จับทีนึงเฮ้ยคือลำโพงมันแบบพิเศษมาก
เฮ้ย จริง
มันอาจจะดีมาตั้งแต่ gen ที่แล้วหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะตอนที่ผมเล่นตัว Magic 6 Magic 5เนี่ยตอนนั้นก็รู้สึกว่าดีแต่แค่ว่าครั้งเนี้ยรู้สึกดีมากๆอ่ะมันเปิดมาแล้วมันตื่นตันอ่ะ
ผมตื้นตันเลย
มันตื้นตันขอโทษมันแปลกอ่ะนึกออกปะ
ความรู้สึกผมนะมันเหมือนไม่ใช่มือถือแต่มันคือลำโพงบลูทูธขนาดย่อมๆ
ใช่
คือ มิติเสียงที่ได้ผมบอกเลยว่านุ่มลึกแล้ว feel ที่ไม่ได้คือแบบโหเบสคุณนุ่มมาก คือผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวขนาดนั้นเพราะเราเปิดแค่ประมาณ 50% พอลอง
ครับ
100%เท่านั้นแหละโอ้โหขนลุก
เรียบร้อย ปวดขี้เหรอ
ไม่ เสียงที่เขาได้อะจริงผมบอกเลยนุ่มหูมาก
อ๋อ แต่จุดพิจารณาในการใช้งานเนี่ยส่วนตัวผมนะก็คือเรื่องของน้ำหนัก
โอ้
ผมว่าน้ำหนักการจับถืออ่ะมันไม่ค่อย comfort กับมือสักเท่าไหร่ คือมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ Gen Magic 6 Magic 5 ก็เป็นเนาะ
Magic 6ใช่ใช่ อืม
ตัวเนี้ยมันเหมือนจะดีขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวที่ไม่ใช่ Porsche Design เพื่อนมันก็เล็กลงนะ แต่ก็ยังมีความแบบรู้สึกแบบหนักๆอยู่ แล้วก็เวลาจับเข้าไม้เข้ามือแล้วมันไม่ค่อย comfort กับมือเท่าไหร่ไม่รู้แบงค์คิดเหมือนกันหรือเปล่า
ครับ คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันคือในตอนที่จับเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่าน้ำหนักมันเบาเหมือนกับกระจกหรือว่าอะไรทั่วไปอ่ะมันมีความหนักเหมือนกับโลหะบางอย่างอ่ะ
ใช่ใช่มันปึ๊กปึ๊กประมาณนึงอ่ะ
อ่าใช่ใช่
อีกหนึ่งเรื่องที่แบงค์ไปเจอมาก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่ของ
ครับ
Honor Magic 7 เนี่ยนะครับให้มาเป็น 5,850 มิลลิแอมเป็นแบบซิลิคอนคาร์บอน
850 ครับ
Gen 3 เรื่องนี้เป็นประเด็นที่แบบว่ามีคนมาคอมเมนต์ผมหลาย ๆ คลิปเลยว่าเวลาผมพูดถึงตัวแบตที่เป็นซิลิคอนคาร์บอนอ่ะเฮ้ยพี่มันเหมือนกับของ Honor ไหมครับ เพราะผมเห็น Honor ทำมานานแล้วอะไรเงี้ย Honor เนี่ยเป็นผู้นำเลยนะใช้คำนี้เลยนะเป็นผู้นำที่จะลองเอาแบตเตอรี่ที่เป็นซิลิคอนคาร์บอนมาใส่สมาร์ทโฟนตัวเองเนี่ยประมาณ
อืม
2-3 ปีที่แล้ว
แต่เพิ่งมาบูมจริงๆในช่วง Magic 5 Pro แล้วก็ 6 Pro
ที่มันเพิ่งมาบูมเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะการที่มันจะเปลี่ยนแบตให้กับสมาร์ทโฟนเนี่ยที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอีกประเภทหนึ่งอ่ะมันเสี่ยงเราเคยเห็นมาแล้วนะครับว่ามีบางแบรนด์ที่มีปัญหากับเรื่องแบตเตอรี่ น้อยๆหน่อยก็แบตเสื่อมไวขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยแบตร้อน overheat ง่ายหรือหนักขั้นสุดเลยคือมีโอกาสระเบิดได้ดังนั้นการที่แบบผู้ผลิตมือถือจะเปลี่ยนแบตมันเสี่ยง
มันเสี่ยงมาก
แต่ Honor ทำมาก่อนแล้วเพราะอาจจะใน lab test มาแล้วว่ามันปลอดภัยจริงๆนะแล้วก็ความที่เป็นซิลิคอนคาร์บอนครับข้อดีมันเลยคือในขนาดที่มันเท่ากับแบต
ครับ
gen เดิมอ่ะมันได้ความจุเพิ่มขึ้นมันบางเบาลงมันชาร์จไวขึ้น
อืม
มันเป็นอนาคตใหม่ของแบตเตอรี่ในสมาร์ทโฟนพอ Honor ทำมาแล้วปี 2 ปีแล้วมัน work
รุ่นอื่นก็ทำตามอืม
ถูกอันนี้คือต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้นำด้านนี้เลยจริงๆและถ้าเรามาลองดูตัวนี้เป็น
ครับ
Gen 3 แล้ว fast charge 100 วัตต์ได้
100 วัตต์ได้อืม
wireless 80 วัตต์ได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีมาก ๆ เพราะว่าจริงแล้วในปี 2025 เองก็มีบางแบรนด์นะเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเซลล์แบตยังเป็นลิเธียมโพลิเมอร์อยู่
ครับ
เนี่ยเขาเป็นซิลิคอนคาร์บอนกันหมดแล้วเรือธงเดี๋ยวนี้
อืมใช่
จริงๆ Honor เนี่ยถ้าเป็นพวก mid range ก็เริ่มได้กันแล้วป่ะปีนี้น่าจะเริ่มได้กันแล้ว
ต้องลองดูในปีนี้ก่อนว่าเปิดตัวมันเป็นไงบ้างอืม
เพราะต้นทุนแบตที่เป็นซิลิคอนคาร์บอนเนี่ยถือว่าค่อนข้างแพง
ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะให้มามี reverse charge ให้มีเสียบสายได้มี wireless ได้ก็ถือว่าครบเครื่องในส่วนการใช้งานอย่างเช่นการดูหนังฟังเพลงอยากจะบอกแบตแม่งโคตรอึดเลย
ครับ โอ้โหยังไง
อูชอบมากดูหนังเนี่ยนะครับผมไปดูหนังมา 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 5% นั่นถ้าตีเนื้อๆนะสมมติบอกว่าคิดแบบโง่ๆแล้วกัน
<laughs> อืม
อย่าไปวัดนะครับจริงๆก็คิดแบบโง่ๆดูหนังได้ประมาณแบบ20 ชั่วโมง
อันนี้แบบประมาณให้นะ
ประมาณให้จริงๆแล้วมันน่าจะไม่ถึงอยู่แล้วแหละแต่ว่าประมาณให้ว่าแบบ1ชั่วโมงมันลดไป
โอ้โห
5% เองทำได้ไงวะ
ก็อย่างว่าแหละเพราะว่าเหมือนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตัว Honor Magic 6เนี่ยก็ได้สมญานามว่าเป็นมือถือที่แบตเตอรี่อึดมากอืมพอมาในปีนี้เขาก็เลยแบบ
ไปกันใหญ่เลย
ไปกันใหญ่เลยจริงอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ8 Elite ด้วยมั้ง8 Elite ก็คือแบบว่าอาจจะแบบว่าถ้าใช้งานหนักๆก็กินแหละแต่ถ้าใช้งานเบาๆอาจจะแบบว่า
เออ อืม
safe กว่าสมัยก่อนมั้งอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเครื่องที่เราได้นะมันเป็นเครื่องนอกดังนั้นความเสถียรความอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่เท่ากับเครื่องขายจริงอยู่แล้วเผลอๆคุณซื้อเครื่องขายจริงไปคุณอึดกว่าผมก็ได้
ครับ อืม เออ
เพราะว่าผมแอปที่ผมโหลดมาอย่าง YouTube อย่างไรเงี้ย APK หมดเลยนะ
ใช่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 
นึกออกไหมคือแบบขนาด APK มึงยังอึดขนาดเนี้ย
ถูก
กูไม่นึกไม่ออกเลยว่าแบบถ้าเป็นตัวเต็มจะขนาดไหน
แล้วผมบอกเลยว่าในการเล่นเกมแบตเตอรี่ลดน้ อยมาก
เท่าไหร่
10%
จริงปะเนี่ย
จริง
10% นี่คือเล่นเฉยๆหรือเล่นบันทึกหน้าจอ
เล่นเฉยๆโอ้ถ้าอ่านหน้าจอไปด้วย
อ๋อโอเคตกใจหมดโห
10%นี่ผมว่าโอ้โหซื้อเถอะ เครื่องนอกกับผมหิ้วเหอะอย่างเงี้ย
ชื่อไม่โหดเกินดังนั้นคนที่กำลังกังวลอยู่ว่าแบตซิลิคอนคาร์บอนมันดีไหมพี่โคตรดีและยิ่งเป็น
โหดจริง
Gen 3 แล้วนะความปลอดภัยยิ่งหายห่วง
ครับ
แบรนด์อื่นเริ่มใช้กันแล้ว Honor ได้ใช้มาแล้ว 2-3 ปีอ่ะคิดดูเลย
เออเขาเริ่มรู้แล้วไงว่าโอ้โหถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยแบตมันอึดจริงๆนะ
ของดี อันนี้ก็ยอมให้เขาไปนะครับจริงแล้วมันมีส่วนเสริมในด้านของชิปเพิ่มเติมด้วยนะไม่ใช่แค่แบบว่าให้มาเป็น8
ครับ อืม
Elite ไม่ใช่ให้แบบความแรงนู่นนี่นั่นมาแต่ว่าเขาจะมีชิปด้านในที่ช่วยในเรื่องของการแบบเพิ่ม frame rate หรือช่วยประหยัดพลังงานหรือช่วยเรื่องของความปลอดภัยด้วยแต่ผมไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่าผมไม่แน่ใจนะว่าเครื่องที่ขาย
ครับ
global อ่ะมันจะมีชิปพวกนี้มาหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ถัดไปก็เป็นเรื่องของการเล่นเกม
ครับ
อันนี้ผมอยากรู้มากเลยว่าแบบเอ้ย Honor Magic 7 เล่นเกมดีป่ะวะ
สำหรับผมนะ ประทับใจ
ยังไง
ทุกส่วนเลยอะเกมบ้านๆอย่าง ROV นะยังไงกราฟิกมันก็สูงอยู่แล้ว
ครับ
frame rate ก็ 60 อยู่แล้ว แล้วตอนที่เล่นแบบยาวนานอะภาพที่ได้โอเคอยู่แล้ว
อืม
frame time นิ่ง
อืม
frame rate ลื่น
อืม
ภาพลื่น หน้าจอสว่าง หน้าจอใหญ่ไถ skill ง่าย คือทุกอย่างในเกมที่มันเป็นเกมระดับเริ่มต้นเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ทำได้ดีอยู่แล้ว
แล้วพ่วงมากับว่ากินแบตน้อยอีกไอ้ 10% ตะกี้คือเกมอะไร
เออ ถูก PUBG ด้วย เปิด 120 เออ
PUBG ด้วยเหรอ PUBG 120เนี่ยนะเอ้าเหี้ยงั้นถ้าเป็น
ใช่
RV 60
ผมว่าน่าจะ โอ้โห ไม่ตีไปสักประมาณ 8-10%อ่ะเราไม่
โอ้โห
หลอกกันดีกว่า
เอ้ยขนาด PUBG 120 ยัง 10% ใน 1 ชั่วโมงแล้ว RV ที่กินสเปคน้อยกว่าค่อนข้างเยอะอาจจะได้เห็นเลขตัวเดียวอาจจะ
อืม
7 8 9
หลักหน่วยหลักหน่วย
มีลุ้นโอเคก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะเผื่อว่าคุณจะซื้อเครื่องศูนย์ไทย
ครับ อืม
จะได้มีข้อมูลตรงนี้ไว้
ใช่ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเครื่องศูนย์ไทยเนี่ยแบตมันจะอึดแบบนี้หรือเปล่าก็อย่างที่เรารู้กันว่าเราเป็น
ครับ
.apk มาไฟล์บางไฟล์มันอาจจะไม่สมบูรณ์
อืม
แต่ว่ามันก็ดีในแบบของมันแล้วเออประมาณนี้ไป
ครับ ครับผม โอเคนี่เล่าให้ฟังนะครับกับเกมระดับกลางๆอย่าง
ครับ
PUBG อ่ะ
PUBG เนี่ยตอนแรกอึ้งมากเพราะด้วยความที่เรา
อืม
.apk มาเยอะ มันไม่มีรุ่นไหนที่มันหายากดีกว่าที่จะสามารถเปิด
อืม อืม
90 หรือว่า 120 เฟรมในเกมนี้ได้แต่ในรุ่นนี้เปิดได้ 120 เฟรม
อืม ครับ อืม
ซึ่งเป็น 120 เฟรมที่ให้ความรู้สึกที่ลื่นตามากๆ
ต่างกันไหมกับ120ที่มันมาจาก store โดยตรงกับพวกเครื่อง global ที่เราเล่นกัน
ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไม่ได้ต่างกันมากนะทั้ง movement หันซ้ายขวาจังหวะลงกิจกรรมหัน
อืม
peek ยิงหรือว่า reflex วัยรุ่นพวกนี้เนี่ยผมว่ามันเหมือนกันเลยกับ 120 เฟรมที่เป็นในรุ่น
อืม
global
ครับ
ต่างๆ แล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกได้ในเกมนี้คือหน้าจอสว่าง
อืม
มีโหมดเกมที่สามารถเพิ่ม frame rate ได้ แต่ไม่รู้จะเพิ่มไปทำไม เพราะว่า
120อยู่แล้ว
จอมันก็ตันอยู่แล้ว
มันอาจจะแบบว่าเอ้ยมึงอยากจะเล่นแค่60ป่ะแล้วมึงก็แทรกขึ้นไปเป็น120อย่างนี้ได้ป่ะ
อืม อาจจะเป็นไปได้ แบตอาจจะอึดขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าเราเคย test กับพวกvivo oppo จำได้ป่ะ
พวกที่มีชิปแยก
แยกอ่ะ เฮ้ยมันก็เห็นผลชัดนะอย่าง oppo ที่เราเล่นมาเนี่ยก็เปิดแค่90 แล้วแทรกเป็น120 แบตลดน้อยมากอาจจะมีผลในเกมแบบนั้นก็ได้
ใช่ อืม ครับ ใช่
แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับมันคือ8 Elite อ่ะ
มันเปิดได้อะพลังดิบไป
มันคือ8 Elite อ่ะมันก็เปิดไปดิ
ใช่เออ แต่ในความรู้สึกผมนะ พอหลังจากเรื่องนั้นเสร็จ พอมีโหมดเกมก็มาช่วยอีก เพิ่ม frame rate แล้วใช่ไหมมีโหมดเกมที่สามารถ
ครับ
boost สีหน้าจอได้แต่ว่าไม่ได้ละเอียดมากถึงขั้นที่ปรับแต่งได้
อืม
แค่แบบมีแค่2ก๊อกก็คือสว่างขึ้น
อืม
แล้วก็อิ่มสีมากขึ้น อย่างนี้ก็มันช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นได้
อ่า
ส่วนความรู้สึกใน ตอนเล่นหน้าจอเนี่ยใหญ่ก็จริงแต่ผมรู้สึกว่ามันเล็กไป
ฮะนี่เล็กอีกเหรอ
อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้กล้องหน้า2กล้องเนี่ยมัน
อ๋อเออ
fade เข้ามาข้างในเยอะขึ้นทำให้แบบเวลาผมมองรายละเอียดแล้วมันมีอะไรมาบังเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ขัดใจนิดหน่อยนะแต่ว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นั้นใครรับได้ก็รับนะส่วน
อืม ครับ
gyro ก็อย่างว่าดีนะครับผมรู้สึกว่าชอบ gyro นะไม่ได้รู้สึกว่ามัน balance แล้วมันเป๋เยอะ
อืม
เพราะว่าด้วยโมดูลกล้องที่มันใหญ่แล้วก็มันยืดออกมาเนี่ย
อืม
ไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัว vivo X 200 หรือว่าตัว
อืม
Find X8 Pro ก็เลยเวลาจับถือก็เลยรู้สึกว่ายังคงทำได้ดีอยู่
อืม อันนี้ผมเสริมให้นิดนึง เครื่องที่เราได้มามันคือ 7 RSR ใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็น 7 ปกติอ่ะมันจะเล็กกว่านี้
โมดูลกล้องมันก็จะเป็นวงกลม
ถูกก็จะจับเข้ามือง่ายกว่ามั้ง อันนี้เป็นความพยายามของ Honor เหมือนกันนะครับ ที่จะลดขนาดของตัว
ใส่ซิงกล้อง
ให้มันเล็กลง
Genshin Impact เลยยกตัวอย่างเลยผมปรับกราฟิกมันเป็นสูงสุดนะ frame rate 60 ในโหมดเกมมีโหมดเพิ่ม
ครับผม อืม ครับ
frame rate ขึ้นมาอีกไม่แน่ใจว่าในส่วน frame rate เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจริงไหมเพราะว่าผมไม่ได้มีแอปตัว
เช็ค
แต่คิดว่า frame rate ที่มันเป็นโหมดเกมเนี่ยมันจะทำให้60นั้นนะลื่นขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้จะเพิ่ม
อืม
frame rate ให้มันกลายเป็น120หรือว่า90แต่เพียงแค่ว่ามันจะทำให้ frame time หรือว่า
Motion
motion ต่างๆเนี่ยภายในเกมเนี่ยมันดูลื่นขึ้นเข้าใจได้ไหม
ซึ่งถ้ามีแบบนี้มาแล้ว นั่นหมายความว่าในอนาคตเครื่องศูนย์ไทยเข้ามา
อาจจะมี
อาจจะสามารถแทรกให้มันเหมือนกับ Oppo Vivo เลยที่แบบว่าบอกเลยว่า PUBG เนี่ยจาก 90 เป็น 120 ได้เลย
คือผมลองเล่นแบบโอ้โหยาวนานมากครึ่งชั่วโมงผมบอกเลยว่าภาพที่ได้ไม่ว่าคุณจะเอาไปทำ
อืม
quest รายวันลง dungeon ลง Abyss ลื่นหมดเลย skill หนักหนาสากรรจ์ขนาดไหนลื่นมากแล้วที่สำคัญคืออันนี้คือชอบมากเลยนะความร้อน
ครับ อืม ความร้อน
ผมแม่งพยายามรีดทุกอย่างพยายามอัดหน้าจอเอยผมพยายามปรับกราฟิกให้มันสูงเอยคุณรู้ไหมความร้อนสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่
อืม เท่าไหร่ครับ
40
เชี่ยไม่ร้อนเลยเนี่ย
เชี่ย จริง
40 นี่เท่ากับว่า iPhone 16 Pro Max ที่แบบเพิ่งจะเข้าเกม Genshin น่ะ
แล้วผมแบบเจมที่ว่ามันแปลกๆว่ะเดี๋ยวพี่ลองเล่นใหม่เหมือนเดิม
เออ เหมือนเดิมโหบั๊กอีกแล้วเฮียได้ตัวบั๊กมาใหม่เพิ่มว่ะ
ใช่แต่ผมบอกกับเจมไปแล้วว่าให้ตีว่ามันเป็นไฟล์ .apk ไปก่อน
รูปแล้วให้ข้าวให้น้ำแล้วกูตอนนี้ <laughs> ให้ข้าวให้น้ำเลย
มันอาจจะส่งพลังงานมาได้แบบไม่เต็มที่มันก็เลยไม่ร้อน
อ๋อไอ้นั่นถอดเคสบ้างตอนนั้นถอดเคส
ถอดด้วยจริงคือผมเนี่ยพยายามที่จะรีดเพราะว่าผมจะได้พูดว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยความร้อนมันจะเป็นยังไงบ้างเพื่อที่จะแบบ
จริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ย ปืนวัดอุณหภูมิคุณเสียหรือเปล่า
ลองดูแล้วกัน ไม่นะ
แต่ของเราเนี่ย
คุณรู้ไหม
ไม่แต่ปืนวัดอุณหภูมิของเรานี่คือเกรดระดับอุตสาหกรรมเลยนะ
คุณรู้ไหมผมจับอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยผมจับอย่างเงี้ยคุณโน่แล้วพอผมเอาปืนจี้อ่ะแม่งวัดตรงนี้ผมนะว่าร้อนสุด
ว่าร้อนสุด <laughs> โอ้ยเย็ดแค่บ้าบอ
ว่าแต่มือกูร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจจะแบบว่าหัวร้อนกับเกมหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้อันนี้ผมชื่นชมเลยในการเล่นเกมและผมก็บอกในคลิปผมด้วยว่าผมไม่แน่ใจว่าในการทำอย่างอื่นอย่างเช่นการ
ครับ
test AnTuTu การ test Wild Life พวกนี้เนี่ยมันจะมีความร้อนสูงขึ้นอีกกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าในตอนเล่นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าความร้อนดีมาก
มันจะเป็นยังไง ครับ ตอนแรกอะกะเสร็จนี่ใช่ป่ะเดี๋ยวไปเลย
อาจจะขายเลย
ตอนนี้กูเริ่มคิดแล้วยังไงดีว่าต่อไหมนะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีอีกหลายตัวมากที่ยังไม่ได้เปิดตัวและเป็นเรือธง
เออ ครับ
แล้วโหว่าถ้าเจอจะต้องสนุกแน่ๆมีหลายตัวนะครับที่ผมอยากจะมาถ่ายรูปเทียบให้เพื่อนๆดูกันแต่ว่ายังถ่ายไม่ได้เพราะมันอีกสักพักใหญ่ๆกว่าที่มันจะเปิดตัวแล้วก็เป็นคู่แข่งคนสำคัญของเขาด้วย
อืม ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเครื่องขายไทยแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกัน
อืม
ผมว่าถ้าเครื่องขายไทยเนี่ยน่าจะชัดเจนกว่าเพราะอันเนี้ยต้องให้เครดิตเขานิดนึงว่านี่คือ Porsche RSR ด้วยความที่ว่าราคามันเบิ้ลขึ้นเป็น2เท่าอ่ะเพื่อนคือเรือธงอ่ะมันแพงอยู่แล้ว
ถูก
แล้วโดนเบิ้ลไปอีก2เท่าหรืออีก 20,000 อะไรเงี้ย
เท่ากับซื้อสองเครื่องอ่ะ
มันก็จะมีความพิเศษเขาอาจจะใส่แผ่นระบายความร้อนที่ใหญ่กว่าปกติมามั้ง
เออ
หรือโดยเฉพาะยิ่งพวกกล้องอย่างเงี้ยจะมีการใส่ความพิเศษลงมาให้เขาเรียกว่ามันแอบ spoil อนาคตเล็กๆไว้
หรืออาจจะใส่พวกชิปอะไรพิเศษในส่วนนั้นที่เราได้อ่านเมื่อกี้มา
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวรอเครื่องไทยแล้วกัน
เอออาจจะ ได้ได้ได้
นะครับแต่เล่าให้ฟังว่า part เกมคือดีงามมาก
ดีมาก
ลองแว็บไปดูได้นะในช่องเกมจ๋า
ใช่ใช่
6 เกม
ถ้าคุณเห็นคลิปนี้เนี่ยแสดงว่าเกมช่องผมมันลงเรียบร้อยแล้ว
<laughs> มึงว่าช่องกูตัดต่อช้าเหรอ
<laughs> ไม่
ตัดต่ออยู่ข้างหลังมึงพูดงี้นินทาเหรองานเราเยอะไง
แต่ แต่ต่อผมเร็วกว่า
ถูกน้องแม่งของจริงว่ะขอบคุณเจมส์ด้วยครับที่ดูแลพี่แบงค์
<laughs> เอา
<laughs> ใน part ของการใช้งานกล้องจริงๆแล้วกล้องเนี่ยอาจจะเล่าได้ไม่เต็มปากเต็มคำเพราะว่าอย่างที่เล่าครับนี่คือ Porsche RSR Porsche Design มันก็จะมีความพิเศษในเรื่องของตัวกล้องด้วยมันเหมือนแอบ
จริง ครับ
spoil อนาคตไว้นิดนึงอะเพราะว่าในส่วนของเลนส์ที่แบบว่าเป็นที่ฮือฮาของ Honor ก็คือเลนส์ tele เนี่ยตัวนี้จะมีการปรับปรุงให้พิเศษกว่า Magic 7 ปกติแล้วเนี่ยตัวเลนส์
ยังไงอะ
tele 3x ที่เขาเรียกว่าโหดโคตรๆของ Honor เนี่ยมันจะเป็น180
ครับ
ล้านขนาดเซนเซอร์1ต่อ 1.4 นิ้วแล้วก็รูรับแสงเนี่ยประมาณ f 2 จุดกว่าๆ 2.3 2.4 ประมาณนี้คือมันดีนะไม่ใช่ไม่ดีมันดีเพียงแต่ว่าตัว Porsche 7 RSR เนี่ยความละเอียดเนี่ยจาก180 เป็น 200 และรูรับแสงจาก 2.6 อ่ะลงมาเหลือ 1.88 คือถ้าคนที่เล่นกล้องเนี่ยจะนึกออกเลยครับว่าเลนส์ที่เป็น f 2.8 กับเลนส์ f 1.8 เนี่ยมันต่างกันแค่1เลขนะราคาอาจจะต่างกันหลักแบบ 30,000 เลยก็ได้
จริงปะเนี่ย
จริงอย่างเลนส์ที่เราใช้อยู่ใน f 2.8 ถ้าผมจะเอาระยะนี้แบบนี้นะเป็น f
1.8 ต้องจ่ายเพิ่ม
1.8 ทั้งระยะจ่ายเพิ่มประมาณ 30,000 อันนี้คือพูดในฐานะที่ว่าเราเล่นกล้องด้วยแล้วเราเข้าใจว่าการที่มันจะทำให้มันเป็นเลนส์แบบนี้แม่งยากมากและนี่คือกล้องใหญ่กล้องใหญ่มันทำง่ายกว่ากล้องเล็กอยู่แล้วเพราะกล้องเล็กชิ้นส่วนมันจิ้วเดียวตัวนี้ครับ
โอ้โห ครับ
1.88 นั่นหมายความว่าคุณกำลังเห็นอนาคตของ Honor อยู่
ว่ามันจะไปในทิศทางไหน
พลังดิบของเลนส์ tele ตัวนี้ครับผมให้อยู่ใน rank S เลยความเถื่อนของมันน่ะคือมึงสามารถคุณสามารถ
อ่าคุณ
มึงคือกับมันโอเคคุณสามารถที่จะถ่ายด้วยระยะเลนส์ปกติและยังได้ depth of field เหมือนที่สมาร์ทโฟนปกติถ่าย 3x แล้วเปิดโหมดหน้าชัดหลังเบลอผมลองไปถ่ายภาพกับวิดีโอนะเทียบมากับเลนส์ 3x ที่ไม่ได้โหดมากอย่างเช่น S24 Ultra อะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่า S24 Ultra เนี่ยเขาเก่งเรื่องเลนส์ 5x iPhone 16 Pro Max ที่ไป test มาก็เก่งเลนส์ 5x ตัวนี้เก่งเลนส์ 3x มันก็เลยอาจจะแบบว่าเทียบไม่ได้ไม่ตรงตัวหรอกแต่แค่ให้เห็นว่า
อืม
3x ปกติเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยกับ 3x ที่มันโหดที่สุดในโลกก็ว่าได้เนี่ยมันเป็นยังไง depth แม่งแบบระเบิดระเบ้อเลยถ่ายดอกไม้คือดอกไม้หลุดออกมาจากฉากเลย
แบบ pop-up เลยเหรอ
ใช่เลนส์คือเรียกว่าเกรด pro ได้เลยสำหรับช่างภาพแต่ข้อเสียของเขามีไหมมีนะไม่สามารถใช้ tele macro ได้ในเดียวกัน vivo tele macro ได้และนี่คืออีกหนึ่งจุดที่รู้สึกว่าเออถ้ามันจะมีอีกก้าวหนึ่งที่
อืม
Honor จะไปในฝั่งเลนส์ tele อะคือเรื่องนี้แหละแล้วก็ระยะซูมของเขาอะมันดูเหมือนน้อยเว้ยคือมันแค่
Macro
3x อะ 3x คือถ้ามึงนึกสภาพนะมันคือ iPhone 14 Pro Max แล้วตอนนี้ทุกคนเข้าไปแบบ 5x ก็คือ
5x
6x ก็มี
Oppo
Oppo เออมันอุ้ยใครก็อยู่กันแล้ว 3x
อืม
คุณเชื่อไหมผมไปถ่ายรูปซูมไกลสุดเทียบกันมานะ ระหว่าง S24 Ultra 16 Pro Max ที่เป็น 5x แล้วก็ตัวนี้ที่เป็น 3x ซึ่งน้อยมาก ยูเองก็สู้ไม่ได้แม่งสู้ได้
เอา
ชัดกว่าด้วย
เอา
งงไปหมดกูก็งงครีเอทีฟก็งงไปถ่ายกันเองแล้วแบบพี่มันใช่เหรอวะกูมืออะไรกูผิดหรือเปล่าวะเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่ามองแต่เลขมือถือเรือธงในยุคสมัยเนี้ยตั้งแต่ vivo เปิดตัวแบบ X100 Ultra กับ X200 Pro มาผมเลิกดูเลขเลย
ครับ
ผมต้อง test ด้วยตัวเองผมถึงจะเห็นว่าผลลัพธ์อะคืออะไรใช่ส่วนเลนส์หลักอันนี้สุดๆครับคือมันดีมาตั้งแต่
มันเป็นยังไงเออ
gen ที่แล้วแล้วก็เลนส์หลักเลนส์ ultra wide กล้องหน้าจริงๆถ้าผมจำไม่ผิดเทียบกับ 6 ที่เราเคยเล่นไว้ก่อนหน้าเนี้ยปีที่แล้วอะเหมือนเดิมเลยคือให้ความสดใสให้ความใสเคลียร์ depth of field ดีกันสั่นดีอะไรเงี้ยมันก็เป็น character ของเรือธงอยู่แล้วแล้วก็ขนาดเซนเซอ่ร์ก็ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมมากก็คือ
ใช
1 ต่อ 1.3 นิ้ว เทียบกับ Samsung เทียบกับ iPhone แล้วก็เรียกว่าอยู่ในระดับเรือธงเหมือนกันหมด แตกต่างกันก็แค่เรื่องของ skin tone ที่ตามสไตล์ Honor ถ่ายมาแล้วก็ขาวสวยแบบนางพญาจีนอะไรเงี้ยส่วนที่ผม happy มาก ๆ เลยนะ ก็คือผมเอาไปถ่ายวิดีโอมาจำลองนะว่าแบบเออเราขายของอะ่ะเราอยากจะถ่ายวิดีโอลง
อืม
YouTube ลง Facebook ลง TikTok ให้มันแบบว่าหน้าชัดหลังเบลอดีๆแบบ
ครับ
4K 60 อะไรเงี้ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะคือวัดแสงวืดวาด auto focus จึกไวเกินบางทีหลุดอะไรเงี้ย
อืม
Magic 7 ไม่เป็น คือนึกว่า iPhone อ่ะเอาจริงตอนถ่ายมากูยังคิดว่าเป็น iPhone เลยแบบโหแม่งไฟล์แม่งดีจริงว่ะงั้นคนที่เอาไปใช้งานก็จัดได้แต่ว่าบอกก่อนนะเขาถ่าย
อืม เอาเรื่อง ครับ
4K 120 ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ยุคนี้อะไรอะไรก็
อ๋อ
4K 120 เออ
4K 120ใช่ใช่
รุ่นใหม่ๆเขา 4K 120 หมดแล้วอะไรตัวนี้ก็ยังไม่ได้
ครับ
ได้แค่ Full HD ถ้าเกิดว่าจะเอาไป
อืม
slow motion อะไรเงี้ยแต่เหลือเฟือครับ คนทั่วไปไม่ได้ใช้อยู่แล้ว 4K 120 ยกเว้นพวกทำหนังเออเลนส์
ถูก
ultra wide กว้างสะใจคือ Honor gen หลังๆมาเนี่ย ultra wide กว้างเหมือนแบบประชดอะเมื่อก่อนอะ Honor Huawei vivo Oppo เนี่ย ultra wide แคบแคบทุกวันนี้ vivo ยังแคบอยู่เลย Oppo ก็ยังแคบๆอยู่
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ Honor คือกว้างแบบเลเวลเดียวกับ iPhone หรือ Samsung เลยทั้งภาพนิ่งและวิดีโอด้วย
อืม ครับ
มันจะมีบางแบรนด์ส้มๆ แล้วกันแบรนด์ส้มๆ ภาพนิ่งกว้าง พอเป็นวิดีโอปุ๊บแคบ
เอา
เพราะว่าเอาไป crop ทำ ES เยอะ ตัวเนี้ยพอพูดถึง ES โหกูผมเป็นคนที่บ้าเลนส์ ultra wide อยู่แล้วเข้าใจปะ
อืมอืม
ผมพาไปเดินเว้ย พาไปถ่ายเงี้ย แล้วกูก็พาเดิน เดินซ้ายเดินขวาเดินหน้าเดินหลัง นิ่งกว่า Samsung เลเวลเดียวแบบใกล้เคียงเลยนะกับ iPhone แล้วนิ่งแบบนิ่งจนงงอ่ะ นิ่งจนไม่คิดว่านี่คือ Honor เกิดอะไรขึ้นกับรุ่นนี้วะ
ต้องนิ่งมากนะ บักอีกแล้ว
เออส่วนกล้องหน้าครับก็ตามสไตล์ Honor หวานแหววกว้างใช้ 1x ได้ใช้ 0.8x ได้ แต่ก็มีข้อเสียคือ พอมันอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเบราว์เซอร์ให้ดูแล้วกัน ปัญหาของเขาคือด้วยความที่ว่าเขาใส่ตัวสแกนใบหน้ามาให้อะทำให้มันเกิดเป็นติ่งขึ้นมา ซึ่งมือถือ Android ในยุคสมัยเนี้ยเขาไม่มีกันแล้ว
อืม
มันเป็นแค่หลุมในจอกันเองอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยก็ยังเป็นเหมือนเกาะอยู่อ่ะ อันนี้ก็เข้าใจนะ เข้าใจในทางเทคนิคว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าก็ในฐานะคนใช้ Android อะพอเห็นอะไรที่มันคล้ายๆ iPhone แล้วกูไม่ค่อยสบายใจ ติ่งของ iPhone อะมันใหญ่กว่าเนี่ย ถ้าลองสังเกตดูเห็นไหม
อืม
เผื่อว่ามันจะมีคนไปแซวเว้ยเหมือน iPhone เลย ไม่ใช่นะครับ เขาต้องการที่จะให้คุณอะปลดล็อกได้ 2 แบบ
ครับ
ก็คือสแกนนิ้วก็ได้ สแกนหน้าก็ได้มันก็เลยจำเป็นจะต้องแบบเออใส่มาอะไรเงี้ยเออก็เป็นปกติ
สแกนหน้าก็ได้
ถ้าเกิดว่าคุณเล่น Honor มาเยอะคุณชินอยู่แล้วแต่แค่ว่าแบรนด์อื่นหรือว่าคนที่ใช้แบรนด์อื่นจะแวบมาเล่นน่ะก็ต้องรู้เรื่องนี้ไว้ก่อน
อืม เขาไม่ทำกันอย่างนี้ <laughs> อ๋อครับผม
ใช่อ่ะโอเคก็ มีทั้งข้อดีข้อเสีย
ใช่
ส่วนตัวผมถ้าชอบสุดนะเลนส์ tele ผมให้แบบ100เต็ม10เลยที่เล่นมานี่คือชอบมาก เลนส์หลัก 10 10 มาตรฐานเรือธง ultra 10 10 ไม่ติดอะไร auto focus ได้นิ่งด้วย
อืม
แต่กล้องหน้าเนี่ยสัก8เต็ม 10 แล้วกันในความเป็นเรือธงควรจะดีกว่านี้ แล้วราคาที่เราซื้อมามันก็ซื้อเรือธงตัวอื่นได้ 2 ตัว
ครับ
มันก็ต้องแบบว่าดีกว่านี้นิดนึงแล้ว นี่ก็คือทั้งหมดครับของการเอาไปใช้งานมาแบบคร่าวๆ ที่บอกว่าเราเองก็ไม่อยากจะไปใช้งานให้มันแบบเกินขีดจำกัด เพราะว่าเครื่องนี้มันคือเครื่องนอกก็คือเครื่องจีนซอฟต์แวร์ที่เราลงก็ต้องลงผ่านแบบ
อืม
.apk อะไรเงี้ยเดี๋ยวพอเราไป่เจออะไรที่มันไม่ดีแล้วเรามาด่ามันอะเครื่องขายจริงก็จะบอกเอ้าพี่ก็พี่ไปติดตั้ง
ใช
APK นี่นาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเสียแมวอีก
อืม ใช่
ก็เลยอ่ะเล่าให้ฟังคร่าวๆแบบขำๆสนุกๆเรียกว่า spoil อนาคตของคุณแล้วกัน เพราะว่าบางคนก็จะซื้อ
ว่า
Magic 7 ไง ตัวนี้มันคล้ายๆกันอยู่
ก็ลองดูลองดู
ครับส่วนคนที่ซื้อ Magic 7 หรือจะเป็น Magic 7 Pro หรือจะเป็น Magic 7 RSR เหมือนเราอย่างเงี้ยคงไม่มีหรอกประเทศไทย เพราะว่าคนที่จะมีตังค์ซื้อแบบนี้ได้ต้องหน้าตาดีประมาณนึงแล้วก็รวยประมาณนึง
อ๋ออ๋อ โอเคโอเค
ซึ่งไม่ใช่กู <laughs> กูจะขายกินอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ก็มาลองแชร์ด้วยกันได้ หรือคุณใช้Honor Magic 6 หรือ 5 หรืออะไรเงี้ยมาลองคอมเมนต์กันได้
6 Pro 5 Pro เนาะ
ใช่ จริงแล้วมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งอะที่ผมอยากจะเล่ามากด้วย คือประเด็น
อืม
AI เพราะว่าไอตัว AI ที่มันแบบว่าลบคน
อืม
AI เติมฉาก AI เพิ่มความคมชัดแบบที่ Oppo Vivo Samsung Realme Xiaomi เขามีกันเนี่ย
อืม
ตัวนี้มีมาให้ครบเลยเว้ย
เออ
ไปลองเล่นมาแล้ว ดีในระดับที่เรียกว่าใช้งานได้แล้ว happy แน่นอน เทียบกับแบรนด์ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ผมว่าตัวนี้ไม่แพ้บูรพาไม่แพ้
เฮ้ยบุรพารัศมิงนะ
บูรพารัศมี ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากดูรีวิวอะไรเพิ่มเติมสามารถมาคอมเมนต์บอกเราได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้ครับอย่างที่เล่าไปเลยว่าเราซื้อมาเล่นเองนะครับถ้าอยาก support ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ได้ ถูกต้อง
sub ทั้ง Facebook TikTok IG VK
ไม่มี
กูสมัครแล้ว
โอเค
กูแซวมาหลายคลิปกูสมัครเลย OnlyFans ด้วยกูตามน้องเบียร์ไปกดติดตามพวกเราได้ทุกช่องทาง
อยาก อ๋อ ครับ
นะครับผมส่วนใครอยากดูทดสอบเกมเพิ่มเติมทุกรุ่น
มีมาให้แล้วเกมจ๋าครับผม
ในช่อง ป่านักกุ๊กครับ
นะ
ไอ้เกมจ๋าเขามีรายการคอมแล้วด้วยเนี่ย
อ่า
คนที่ชอบประกอบคอมหรือสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์ก็ไปติดตามช่องเกมจ๋าไปได้
ครับ ใช่อาจจะได้เห็นซีรีส์ประกอบคอมในอนาคต
นะครับตอนนี้ ชื่อซีรีส์อะไร
พาน้องขึ้นคอม
ชื่อซีรีส์คือคิดดีไม่ค่อยได้เหมาะกับมึงแล้วเหมาะกับมึงแล้วโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอเคโอเค